อ้อนอ้อนผู้สูงอย่าจี อันนั้นนั่นนั่น โอ้ยที่รัก
หึ
อย่าขยับหัว อ้อนอ้อน เคยเห็นผู้สูงวัยอ้อนไหม อ้อนอ้อนผู้สูงอย่าจี อันนั้นนั่นนั่น โอ้ยที่รัก
หึ
อย่าขยับหัว
ทำไมอะ
ห้ามทำอะไรทั้งสิ้น ถ้าลูกออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงพ่อดูเข้มมากเพราะพ่อเป็นคนใต้นะเนี่ยพ่อเป็นคนใต้
ลุงไม่ได้คนใต้เป็นคนกรุงเทพแต่พ่อกับแม่ลุงเป็นคนใต้เฉย
เอาก็เธอเชื้อใต้ไงเธอก็เลยหน้าเธอดูหน้าตัวเองในกล้องสิหน้าเข้มมากคนดูห้าพันละ
อืม
โอ้โหพี่เต๋อ
ไม่เคยอยู่ใต้เลยลุงอ่ะ
แต่ที่เรารู้ว่าปากลูกต้องหนามากถ้ามีนะ
อืม
ดูดิ ดูปากดิโอ้ย
<laughs> กลัวเลยเหรอ
อ้าวพี่เต๋ออ้าวแรงใต้ได้ไหมปีเตอร์พี่เต๋อแรงใต้ไม่ได้คะ
อ่า
น้องไม่นี่แรงได้
แรงแรงชัดพรึดเลย
แรงได้แรง แรงเลย
แรงชัดพรึด อ่ะ รอยไม่รอยรอยจังหู้นี่
เฮ้ยเธอเอาจริงๆข้างๆเขาก็ได้อยู่นะ
ฮะ
ข้างๆหรือกรอบหน้ามันก็ได้อยู่นะ เฮ้ยอย่าหันมาหันไปด้านนู้นเออเออโอ้โหนี่มันได้นะเนี่ยเนี่ยมุมข้างๆเนี่ย
ลองดูอ่ะ